แล้วมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง 5 ปี ก็ขออนุญาตเรียนในเบื้องต้น นะครับว่า
นะครับก็จะเป็นสื่อบุคคลอีกสื่อหนึ่งนะครับที่ จะนะจังหวัดสงขลาเข้าอีกอำเภอหนึ่งนะครับโดยมี positioning ของจะนะก็เขามองจังหวัดเรานั้นเป็นภาพลักษณ์ที่ติดลบตลอดดังร่วมกันพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็คงจะรับข้อสังเกตข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกวุฒิสภา
อะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพื้นที่ก็จะได้เสนอแนะแล้วก็ให้
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น นะครับทั้งยะลานะครับมีแต่เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ
ที่สุด ก็ จะแต่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้สวชุดใหม่มารับงานแทน นะฮะ
ของ ยุทธศาสตร์การพัฒนา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเรามีมติเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี
ครับซึ่ง เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยประมาณ1 ล้านคนครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ส่วนมากก็จะเป็นชาวมาเลเซีย
สำหรับความเป็นจริงเนี่ยนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไปหมดแล้วเรื่องอุปกรณ์เรื่องแผน
เสียงจริงนะเสียงจริงหัวเสียงจริงหัว
ยกมือเย้ โอเคเบตงเย้